สวัสดีค่ะ ทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้โรสจะมาหัดทำกุ้งถังครั้งแรกในอเมริกา ดูซิว่าโรสจะทำกุ้งถังได้ไหมหรือว่ามันจะแตก <laughs> จะรอดหรือไม่รอดมาดูกันว่าโรสจะทำได้ไหมโรสก็เข้าไปดูใน Google แล้วว่ามีเครื่องปรุงอะไรมั่งโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยว่า มันจะเป็นกุ้งถังหรือว่ามันจะถังแตกจะรอดหรือจะร่วงกันแน่ เพราะว่ารสอยู่ที่ประเทศไทยอะซื้อกินอย่างเดียวไง แล้วพอมาซื้อกินที่อเมริการสชาติมันจะออก เค็มโด พริกไทย กระเทียม สามรสเนี่ยคือมันไม่ไม่โอเคสำหรับเราใช่ไหมเออเราเป็นคนเอเชียแล้วแบบเราชอบอะสไตล์แบบไทยๆของเราอะเราไม่ได้ชอบแบบสไตล์แบบเนี้ย แล้วมันแดงอะมันไม่ได้แดงเผ็ดนะทุกคน มันแดงแบบปาปริก้าที่เขาใส่แล้วมันไม่เผ็ดอะ เข้าใจไหมคือมันแบบออกร้อนๆมันไม่ได้เผ็ดเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยว่ารส อ่ามีอะไรมั่งดีกว่ามาดูกันว่ารสมีอะไรมั่งแล้วก็จะมี ตัวเครื่องนี้นะคะทุกคนเราใส่ถาดไว้ มีกะทิพริกเผาพริกไทยผงปาปริก้า แล้วอ่า ต้นหอมที่รสจะใส่นะคะ sorry แล้วก็จะมีพริกแกงที่ใส่เข้าไปให้มันแบบว่ามีเผ็ดหน่อยๆเนาะเพราะว่า ใส่พริกเผามันก็จะหวานใช่ไหมแต่ว่ารสไม่ใส่พริกป่นไม่ใส่พริกสดเพราะว่าสามีรสจะกินด้วยแล้วก็จะเป็นออริกาโน กระเทียม เนาะ จะมีนม เพื่อไม่ให้มันเผ็ดมากให้มันออกมันๆน้ำมันพืช แล้วก็น้ำมันหอย อืมก็จะมี มันฝรั่งสามีรสกินมันฝรั่ง ก็จะมีน้ำตาลหน่อยๆนะไม่รู้ว่าจะได้ใส่ไหม เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะเปิดแก๊สก่อนนะ ก็จะใส่ น้ำมันพืชหน่อยๆหน่อยนี้หน่อยจริงๆนะ นิดเดียว เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า รสใส่อะไรมั่ง ดูเลยค่ะ กระทะนี้สามปีที่แล้วนะจ๊ะทุกคน ก็เราจะจะเคี่ยวอันนี้ก่อนนะคะพริกเผา พริกเผากับอ่า เราจะใส่หน่อยๆนะเราไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวสามีกินด้วยไม่ได้ ให้มันหอมนะทุกคน ต่อมาก็จะใส่พริกเผา พริกเผานี้จะใส่สามช้อนนะ ไม่เน้นใส่น้ำมันนะ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะเลี่ยนมาก อ่า ได้กลิ่นหอมแล้วนะทุกคน ก็จะใส่กะทิ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม ตอนที่มันเดือดๆอยู่นี้ทุกคนก็สามารถที่จะปรุงรสได้เลยนะ เราก็จะใส่ออริกาโน่นะคะ ใส่กระเทียม ก่อนกินเจนะคะ ต้องกินตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเสีย <laughs> แล้วก็จะใส่พริกไทย ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบเลยนะ ใส่ผงปาปริก้า ตอนนี้ก็ปรุงได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะทุกคน ก็จะมาใส่ซีฟู้ดกันเลย ซีฟู้ดของรสนี้ก็จะมีหอยแมลงภู่ แล้วก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งนี้จะแกะเปลือกออกนะ เพราะว่า ฝรั่งแกะกุ้งไม่เป็น แล้วก็จะใส่ตัวหอยแมลงภู่ไป หอยแมลงภู่นี่สดหวานมากเลยนะ ถ้าไปซื้อที่สเปานะทุกคน เราซื้อมาจากสเปา กุ้งนี้ใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะไป กินสองคนตายายจะกินไม่หมด คนให้น้ำซอสมันเข้าไปข้างใน หอยซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งนะคะ นะคะทุกคน แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ที่เราต้มไว้ อับเนี่ยนะทุกคน เอามาใส่ สองหัวพอนะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยให้มัน หอยมันร้อนนะคะทุกคน โอเคทุกคนได้แล้วนะคะ ก็เทลงมาเลยอ้าวหอยมีชีวิต เนี่ยค่ะทุกคน เป็นไงมั่ง พอได้ไหม พอได้ไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะ เอาละค่ะทุกคน รสก็ทำเสร็จแล้วนะคะ กุ้งถังพอได้ไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ แต่รสชาติได้เลยนะ เนี่ยค่ะ หอมด้วย เนี่ย รสชาติได้เลยนะ ทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ สรุปว่าวันนี้รอดนะ เออ รอด รอดนะ กุ้งถังนะจ๊ะทุกคน หอย อือหือ ได้รสชาติ อร่อย เนาะ กุ้งนะคะ กุ้ง อืม ซึมเข้าไปในกุ้งทุกคน อร่อยมากเนาะก็ได้กลิ่นกระเทียมออริกาโน่ ผงปาปริก้า ก็ พริกเผา นิดๆของ เครื่องแกง พริกแกงนะคะ ที่เราใส่ไปหน่อยนึง เนาะ เราไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย ใส่แค่ ซอสหอยนางรม น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าพริกเผามันหวานอยู่แล้ว อร่อยมาก แล้วก็มีความมันของมะพร้าว นม ไม่เผ็ดมาก ได้รสชาติจริงๆค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ ชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะ อยากทำกุ้งถังกินนะ ไปซื้อที่ร้านแล้วมันไม่ได้ แล้วมันไม่ฟินนะคะทุกคน ทำกินเองนะคะ แถม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจให้โรสเสมอมานะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน อย่าลืมไปทำกินกันนะคะ อร่อยมากค่ะ กุ้งถัง ไม่แตกแน่นอนนะคะ กุ้งถัง อร่อยค่ะ